อ่ะ มาชมบรรยากาศ กรุงเทพมหานครกันพี่น้องยามเที่ยงพักเที่ยงมาเลย ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วโอ้บรรยากาศแดด เบิ่งความสวยความงามเนาะ ตึกสูงเนี่ยความเจริญของประเทศไทย Thailand เนาะ รถหลาย อ่าอยู่ตึกประมาณสี่ห้าชั้นเนาะ เบิ่งยามเที่ยงแดดๆเด้อ งานสีเฮา ใกล้แล้วแล้วล่ะ ใกล้สิฮอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สิพามาเลาะ ชมเบิ่งมันยามเที่ยงเนาะแล้วก็เวลาพักเที่ยงเฮา ใส่เบิ่งวิวบรรยากาศ ความความงาม โอ้มีตึกสูงๆแถวนั้น ไกลๆ เบิ่งเลยพี่น้องถ่ายเบิ่ง ความงาม โอ้แดดแดดน้องแดด แดดกระซูเนาะงานเฮา จำเป็น เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วกินข้าวเที่ยงกัน เขตนี้ไม่ติดตึกเหลืองเนาะ เป็นโทนสีเหลืองมาเลยเขตนี้ เดี๋ยวได้ คือเวลาพักเที่ยงของเราเนาะก็จะมาถ่ายให้เลาะ ให้ชมกันเลย ความสวยงามโอ้รถหลาย เขตนี้เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายเนาะ แท็กซี่ ฝรั่งฝรั่งหลายครับ ไปวันนี้เวลา กินข้าวเที่ยงกันแล้วบัดนี้ เราย่างวนรอบๆนี่เนาะ โอ้เสียวขึ้นเนาะเสียวได้นี่สี่ห้าชั้นก็เสียวนะ ผู้ใดย่านความสูงขึ้นบ่ได้หรอก โอเคพี่น้องหากินข้าวเที่ยงกันบัดนี้